สาม สี่ อรุณสวัสดิ์ครับเพื่อนๆ เช้าวันนี้ก็เป็นเช้าของวันศุกร์ <laughs> ก็เห็นหลายๆท่านเรียกว่า วันศุกร์แห่งชาติว่างั้นนะครับ เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ลุงธีก็อยู่ที่เดิมครับ ทุกเช้านะครับ ถ้าไม่มี ภารกิจหรือว่าไม่ได้เดินทางท่องเที่ยวไปไหน ลุงธีก็จะมาเดินมาวิ่งออกกำลังกาย นะครับ ที่อ่างเก็บน้ำห้วยโทงแห่งนี้นะครับ พร้อมกับ น้องๆลูกๆหมาๆ <laughs> สี่ขาอยู่ข้างหน้านะฮะ ที่ลุงธีซูมไม่เห็นนะฮะ วันนี้มาเยอะครับ มาเยอะมาสี่ตัว ก็คงจะเป็นเพราะว่า อากาศวันนี้ไม่ร้อนนะครับ คราวนี้ก็เป็นเวลาเกือบๆจะ สองโมงเช้าแล้วนะฮะ พระอาทิตย์ก็ยังไม่สามารถที่จะ แหวกนะครับ แหวก ม่านเมฆม่านหมอกออกมาได้ ก็เลยทำให้ ที่อ่างเก็บน้ำห้วยโทงแห่งนี้ มีอากาศเย็นสบายดีนะครับ ร่มรื่นนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ อาทิตย์เศษๆไม่ได้ทักทายเพื่อน ก็เลยถ่ายคลิปวิดีโอ ให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศที่ ร่มรื่นนะครับ ที่จังหวัดสกลนครนะครับ อยู่ที่อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครครับ ให้ได้ชม นะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ไปไหนแล้วครับลุงธี ก็ หน้าร้อน หน้าร้อนหน้าฝนเนี่ยลุงธีจะไม่ได้ไปไหนแล้วครับส่วนมากก็เก็บตัว อยู่ที่บ้านพัก จะออกท่องเที่ยวจริงๆก็เป็นหน้าหนาวนะฮะหน้าหนาวอะไรก็ อะไรก็สนุกสนานไปหมดนะอากาศเย็นสบาย นะครับ <laughs> ทิวทัศน์ก็สวยงามนะครับ โอเคนะครับ พบกันแค่นี้ครับเพื่อนๆครับ เช้านี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ข้างบนนะพระอาทิตย์ <laughs> เห็นแล้วพระอาทิตย์ ไม่สามารถจะ ฝ่าม่านเมฆม่านหมอกลงมาได้นะครับ พระอาทิตย์ในเดือนเมษายนนะครับ แผนกล้องให้เพื่อนได้เห็นนะบรรยากาศที่ สถานที่ที่ลุงธี มาเดินมาวิ่งออกกำลังกายทุกๆเช้านะฮะ เงียบสงบดีมากครับที่แห่งนี้นะ นี่ก็เป็นศาลา หลังจากลุงธีออกกำลังกายเสร็จก็จะไป ไปนั่ง เล่นนอนเล่นนะครับ ไปกายบริหารนะครับ ไป bodyweight weight body นะครับ ที่ศาลาแห่งนี้ ก็จะกลับบ้านก็ประมาณสักสิบโมงเป็นหลักครับ มาถึงก็ประมาณหนึ่งโมงครึ่งหรือสองโมง กลับถึงบ้านก็ประมาณสิบโมง สิบโมงครึ่งนะครับ โอเคครับ บ๊ายบายอีกครั้งครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เพื่อนลุงธีรออยู่ข้างหน้าแล้ว